สวัสดีครับวันนี้พี่ยอดวัดปากคลองนะครับมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับหลายๆคน พอจะรู้แล้วว่า วัดโฆสิตารามวัดหลวงพ่อกวยนะครับชื่อแรกก็คือชื่อวัดขวิดคำว่าวัดขวิดมาจากอะไรนะครับวันนี้ผมสอบถามมาคนพื้นที่นะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยรู้ดีแต่วันนี้ขออนุญาตเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยนะครับวัดขวิด นะครับมาจากนะครับวัดโฆสิตารามนะครับจะมีบริเวณพื้นที่จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งของผลไม้พื้นที่เขาเรียกว่า มะขวิดนี่ครับนี่เลยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นผลไม้ที่เปลือกแข็งนะครับภายในวันนี้ผมแกะให้ดูเลยภายในจะเป็น นะครับมีสีน้ำตาล นะครับมีเมล็ดรสชาติออกคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับหวานๆหน่อยๆนะครับ อีกอย่างนึงครับ ต้นไม้ ต้นขวิดเนี่ยครับ มีเยอะมากในบริเวณวัดโฆสิตารามแต่จะมีสองต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ตรงข้างๆสระนะครับสระน้ำที่อยู่ใกล้โบสถ์ต้นหนึ่ง และอีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆ ไอ้แท้งน้ำประปาที่อยู่ใกล้โรงเรียนวัดโฆสิตารามนะครับ สมัยก่อนเมื่อสมัยที่หลวงพ่อกวยยังมีชีวิตอยู่จะมีสองจะมีสองต้นนี้ต้นใหญ่ๆนะครับเวลาที่มันสุก หลวงพ่อกวยท่านจะใช้ให้ลูกศิษย์ไปเอาต้นตรงข้างๆแท้งประปาหรือข้างๆโรงเรียน นะครับเอามาให้ฉันหน่อยหลวงปู่ก็ชอบฉันต้นที่อยู่ริมๆบ่อที่เป็นในแท้งประปานะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ยอดไปแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ